เปลือกครับ ไปทาสีนะครับ เปลือกครับ เขียวเม็ดแตงครับ โอ้ <coughs> สวัสดีครับ ไอ้หนุ่มหนองบัวบานครับผม มื้อนี้ไอ้หนุ่มหนองบัวบานก็จะพาไปล่าหนูครับ แต่จั่งใดกะมากรีดยางก่อนนะครับเนาะ กรีดยางแล้วเราจั่งสิไปล่าหนูนะครับเนาะ กะหนุ่มมันกะจะพาตอกครับ เป็นตอกเปลือกครับ เปลือกที่ตั้งชื่อมันซะว่าเขียวเม็ดแตงครับ เป็นเปลือกครับ ไปทาสีนะครับ เปลือกครับ ถามว่าดังดีบ่ สำหรับผมก็ว่าดังดีครับ แต่เฮ็ดยากยากครับ ครับ มีจะพาไปลองมึงนะครับเนาะ ครับ เป็นเปลือกของมันครับ ครับ ครับ มันเข้ายากครับ มันซัวมันสิแข็งครับ มันตากแล้วมันก็ยังขึ้นแข็งนะครับ เป็นเปลือกเลยครับนะครับ เปลือกติ้ว เปลือก แต่ว่าติ้วก็บ่แม่นครับ เป็นเม็ดแตงครับ ครับผม เป็นเม็ดแตงเนาะ เป็นเพิ่นตั้งชื่อว่าเขียวเม็ดแตงครับ เอาครับ เดี๋ยวผมกรีดยางได้แล้ว ผมจะไปลองมันนะครับ ว่าสิหมานบ่หมาน เดี๋ยวครับ ขออนุญาตกรีดยางก่อนครับ ครับผม ผมกะกรีดยางแล้วเนาะ ก็พร้อมที่จะไปลุยแล้วครับ โอ้ย แล้วแต่เว้นจักหน่อยครับมื้อนี้ครับ ครับนี่ครับ ยางผมก็ออกบ่ค่อยดีแล้วครับ นี่ก็มีดหาเนาะ ครับ มีดหากะโปะครับ สมัยกรีดในมื้อแลงครับ มันก็สิยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับผมครับ กะว่าสิไปลุยเบิ่งเลาะๆ ใกล้ๆ แหละครับ หมานจักโตก็เอา เพราะยามนี้มันอยากหายากจักหน่อยเนาะ เอา มันหมานจักโตครับ จะพาอีเขียวละไปลองลองมึงครับ ไปลองมึงครับ ถือแล้วครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ กรีดยางแล้วกะ ทุ่มกับ 20 ครับ ขอท่าครับ ขอท่าครับ เขียวเม็ดแตงครับ โอ้ นี่ครับพ่อพี่น้องครับ โอ้โห โอ้ย หัวแก้มครับพ่อพี่น้อง เกือบบ่ถืก นี่ใส่หัวก็หัวแก้มครับ โอ้ ขอท่าครับ เขียวเม็ดแตงครับ มันเป็น เอา ปลดหนูก่อนครับ ปลดหนูก่อน มาแล้ว มาแล้วครับ ถ้ามีก่อนครับ เดี๋ยวปลดหนูก่อน บู๊ย มันคักครับ ไผบ่ได้กินเสียใจเลยมื้อนี้ พุ้นน่ะ โอ้ย มันครับ พุ้นน่ะ ว้าย ตำบักถั่วเอาเด้เนาะ